คุณครูมายังคะ
มาแล้ว
คุณครูอะไรลูก
คุณครูวะ
คุณครูวา
ได้ยินชัดไหมคะกระตุกไหมเอ่ย
ไม่ชัดเขาจะเลื่อนไปเหรอ
เขาไม่เลื่อนค่ะ น้องนารินก็เห็นตัวเองตรงนี้ไงลูก
เหรอ
ตรงนี้ก็เห็นคุณคร
เอาละค่ะ
ู
เด็ก
ถ้าคุณคร
กินไปถึงเย็นนี้เลยูไป
ถ้าคุณครูมาบอกเพื่อนหมดเลยเหรอ
สวัสดีค่ะอ่าเด็กๆก่อนที่จะเริ่มเรียน ไหนพนมมือสวยให้คุณครูดูหน่อยค่ะ เด็กๆทุกคนพนมมือสวยค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ค่ะครู
เด็กๆทุกคนไหว้สวยค่ะ
ส
สวัสดี
วัสดีค่ะคุณครู
ครับสวัสดีค่ะ น้องเรเก่งมากเลยไหว้สวยมากๆเลยครับ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 
ลา
โอ
ลา
ลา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 
ลา ลาลาลา ลา
เพลงนี้นะคะจะเป็นเพลงที่
อายุนะลาเขากวดของเราเขาไฟเข้านาเขาคนขึงขังควาคังข้างเขางูใจกล้าจอจานใช้ดี
ก.เอ๋ยก.
เอ้ยกอไก่ไอเราเขาควรของเราเขาควายเข้านาเขาคนขึงขังข้างข้างฟ้างูใจกล้าจอจานใช้ดี
ไก่ ขไข่
สักครู่นะคะคุณครูก็ให้ฟังเพลงการฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ไปแล้วนะคะ
กอไก่ก่อนเหรอ ไหนก็
บนหน้า TV screen นะคะ คือตัวอะไร โอเคนะคะ
โอเค
โอเคนะคะเด็กๆ
โอเค
โอเค หน้าจอคือตัวอะไรครับ
ก็เอ๋ยก็ไก่
ดูอาบอกคุณครูได้นะคะ
แล้วของน้องอะ
คุณครูจะถามเดี๋ยวลูก รอก่อนค่ะ
ตัวอะไรคะ
กอไก่
เยี่ยมมากเลยค่ะ หัวไม่แตกนะคะ คอขวดหัวแตกนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนก็คล้ายๆกันนะคะอ่าตัวต่อไปกันเลยนะคะ
เต่าเหรอคะ
เราเอาแล้วงามของ
ต่อเต่าใช่ไหมคะถูก ต้องค่ะต่อเต่าหลังพิงคือรูปภาพของพยัญชนะอะไรครับ
ตัวอะไรลูก
หนู
นอหนูหรือเปล่า
น้องหนู
ไก่ใช่ไหมคะ เยี่ยม
อะไรลูก
งองูงองู งองู
คุณครูจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ
ทุกพ่อคุณ
แล้วคุณครูจะถาม รายบุคคลนะคะว่าตอบข้อไหนคำสั่งมีอยู่ว่าเด็กๆต้องสังเกตภาพด้านซ้ายนั่นก็คือ
พ่อ แม่ พ่อ พ่อ ล
ภาพใหูญ่
ก
ๆ ภาพนี้เรามาดูกันนะคะว่าน้องออกมาจะ
ส่วนนี้ใช่ไหม
วงกลมลูก
ตอบถูกหรือเปล่า
วงกลมอันนี้เลย
เหรอ
วงกลมให้ใหญ่ ๆเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าโต๊ะที่
โอเค ลูก
ใหญ่ยัง
สองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ
ใหญ่แล้วค่ะ
น่ะ
นะคะไหน
สามสี่ห้า
ลูกมะม่วงมีเท่าไหร่นะคะ
น้องเรคะน้องเรตอบ
ห้า
ห้า
คุณครูได้ไหมคะว่า
อันนี้อัน
มา
ภาพข้างบนหรือภาพข้างล่างเหมือนกับภาพใหญ่คะ
ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้เล็ก
เหรอคะ
ใช่ อันนี้กลม
นับก่อน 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 นับก่อน
ถูกแล้วค่ะ
ห้าเท่ากันเหรอคะโอเค
น้องเร
วงกลมเลยค่ะ
ทำไมถึงตอบต้นข้างล่างคะ
นี่เหรอ
ต้นข้างบนไม่เหมือนตรงไหนเอ่ยน้องเรตอบคุณครูได้ไหมครับ
จ้าลูก โอเคค่ะ
ต้นข้างบนน้องหมุนทำได้ไหมครับ
เอากลับหัว
ใครทำได้ไหนทำสัญลักษณ์โอเคคุณครูเห็น
คุณครูเห็นของน้องแล้ว
โอ
หน่อยค่ะ
้
เห็นให้ดูหรือเปล่า
ค่ะคุณครูขออนุญาต share screen อีกรอบนะคะ
ไม่รู้สิคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ
ใช่
เปิด
จริง
เปิด
อันนี้นกเหรอ นกเหรอเนี่ย
สุนัขหรือเปล่าลูก
สุนัขเหรอหมาเหรอหมาเหรอนะ
เราก็ยางปากแหลมไว้กินปลาค่ะ
ไม่กินปลาเหรอ แล้วทำไมมาขโมยอีก
ค่ะ เอ๊ะเด็กๆ คะ
แย่งอะไรกันคะ
ไส้เดือน
ไส้เดือนเหรอ
เหยี่ยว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 เราเนี่ยคุณคุณครูมาปุ๊บเลยอ่ะ
อ๋อ โอเค
มีการแบ่งปันซึ่งกันแล้วกันนะคะ
ไหมใช่ไหมคะ
น้องสุนัขก็ให้เหยื่อก็ให้อาหารกับนกกระยางเพื่อให้แม่นกกระยางนั้นนะคะ เอาไปให้ลูกของมันนั่นเองค่ะ การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีไหมคะ เด็กๆ
ไม่ดี
เป็นสิ่งที่ดีไหมคะ
ไม่
ทำไมไม่ดีล่ะคะ
ไหมคะน้องอรินน้องพลอยใช่ไหมคะ
เอาแล้วเขาแย่งกันอ่ะ
ใช่ไหมคะน้องปรางคะ
ตอนแรกเขาแย่งไงลูก
ใช่แล้วค่ะการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ตอนทีหลังเขาก็แบ่งกัน
เด็กๆ เด็กๆต้อง
แล้ว
แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ
ทำไมเอาไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือ
เขาก็แบ่งกันไงลูก
กับ เด็กๆขอบคุณคุณครูค่ะ
โอ้ ข่าวคุณค่ะ
คุณครูลากันก่อนค่ะ
อ่า บ๊ายบาย
ลากันก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย.